สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้าตราเมฆฝนนะครับครับ เครื่องตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ 2 ระบบนะครับ มีทั้งระบบ AC ที่ใช้ไฟบ้านนะครับ แล้วก็ระบบ DC ที่ใช้ไฟแบตเตอรี่นะครับนี่นะครับผมใช้ทดสอบไปดู 2 แบบเลยนะครับครับ แล้วก็ผมจะต่อให้ดูนะครับว่าต่อแบบไหนที่จะได้ผลมีลูกค้าหลายคนนะครับ ที่ซื้อไปแล้วบอกว่าใช้งานไม่ได้ครับครับ การต่อนะครับคือเสารั้วของเรานะครับ ที่ต่อกับเส้นลวดนะครับ จะต้องมีฉนวนฉนวนนี้เป็นท่อหรือว่าสายยางก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นยางในรถยนต์อะไรยางในมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ แล้วก็สายดินจะเป็นตัวสีดำนี่นะครับ ที่ต่อตัวสีดำนะครับ เราต้องต่อลงดินนะครับ ต่อลงดินสายสีแดงคือสายรั้วนะครับ เอาลวดเบอร์ 16 หรือ 18 นะครับ มาต่อนะครับ ถึงจะได้ประสิทธิภาพนะครับครับ เรามาดูนะครับว่าเมื่อต่อแบบนี้แล้วมันหลักการทำงานของเครื่องครับจะเป็นไงครับ อันนี้ผมคือจะสาธิตแบบไฟบ้านให้ดูก่อนนะครับ ไฟบ้านเราก็เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กไฟบ้าน แล้วเราก็เลื่อนตัวสวิตช์นะครับ สวิตช์มาที่ AC ไฟบ้าน 220 โวลต์นะครับ เราก็เปิดเครื่องเลย ได้ยินไหมครับ เครื่องก็จะเริ่มทำงานนะครับ คือเป็นตัวทดสอบไฟนะครับ ที่จะมีแถมมาให้ในเครื่องนะครับ มันก็จะช็อตอย่างนี้เลย นี่คือตัวทดสอบไฟนะครับ คือเอามาคล้องกับลวด แล้วก็เสียบลงดินนะครับ จะเป็นการจำลองการช็อตนะครับครับ และเครื่องนี้ก็จะมี volume นะครับ ปรับความถี่ของการช็อตนะครับ ก็ถ้าปรับเยอะมันก็จะช็อตถี่ ก็ถ้าปรับเป็นน้อยหรือกลางๆครับ ก็จะลดความถี่ความเร็วการช็อตครับ แล้วก็จะมีไฟแสดงสถานะครับ คือตัวสีส้มนี้เป็นแสดงสถานะนะครับ ว่าเครื่องเราทำงานคือมันช็อตนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะมาสาธิตระบบ DC นะครับ คือระบบแบตเตอรี่นะครับครับ ผมจะลองปิดระบบไฟบ้านเลยนะครับ แล้วเราก็ต่อกับแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์แล้วเราก็ปรับสวิตช์นะครับ มาที่ DC ผมปรับมาที่ DC แล้ว เครื่องเริ่มทำงานแล้วนะครับ นี่ครับ เครื่องทำงานเหมือนกัน กระแสไฟที่ได้ครับแรงเหมือนกันนะครับครับ เครื่องตัวนี้ถูกมากครับ ราคาเพียง 840 บาทนะครับ รวมจัดส่งแล้วนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ เพียง 840 บาท ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยครับครับ ขอบคุณมากครับ